กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ต่อกันเลยนะครับ ช่างเป็นเกมดูดวิญญาณจริงๆนะครับ ผม cast ไป cast มาเผลอแป๊บเดียวเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็เลยหั่นครึ่งเอาไว้ ก็ต่อกันเลยนะครับ เย่ อืมเอา อืมเอา อืม pickaxe ตอนนี้ก็มาตกปลาฆ่าเวลา บ่ายสองห้าสิบ อืม เอาแม่งปลาไม่กินสักทีเลย เอาไม่กินจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย soggy newspaper <laughs> ได้ขยะครับ แม่ ไม่กอด ไม่เอาอ่ะ อืม ทำไมตกปลาได้ขยะวะ โอเค กลับบ้านเรารักรออยู่ อืม ฝนตกอย่างนี้นะครับ เหนื่อยแล้วก็นอนแม่งเลย ให้มันวันใหม่เร็วๆนะครับ อ่า ไม่ขาย เดี๋ยวไปเก็บไว้ในคลัง เผื่อได้ใช้ อีทเหรอไม่อีท กูจะเข้าบ้าน โอเค เอาเก็บไว้ อืมอืมไม้ เก็บ เก็บ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์กลาส นอนแม่งเลย yes งั้นก็คลิปนี้นะครับ ขอให้เก็บผักขายได้ แล้วมาดูกันว่าวันแรกเราได้ได้เงินจากการขายผักเท่าไหร่ครับ โอ้ ผักเริ่มโตแล้วนะครับ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้ เอากอกกอกกอก เช่นเคยนะครับ กิจวัตรประจำวันของหำตุงนะครับ <laughs> คือรดน้ำต้นไม้นั่นเอง เอารดมันลงไป อืม อืม วันนี้เข้าไปจีบสาวในเมืองดีกว่า จีบใครดีวะเนี่ย อึบ ดูก่อนนะครับ มีใครมานี่มานี่นี่มีผัวแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แค่โลไลก็สวย เอบิเกลก็สวยนะครับ มีแต่สวยๆ <laughs> จีบใครดีวะเนี่ย เออเอาเดี๋ยวคอยตัดสินใจ ท่านผู้ชมช่วยผมตัดสินใจได้นะครับ ไม่ต้องวอรงวอรี่อะไร แนะนำได้นะครับ เจ็ดโมงเช้า ไปทำอะไรฆ่าเวลาอีก เพราะอะไรนะครับ ร้านรวงแม่งเปิดนู่น สี่โมงนะครับ เราเข้าไปตอนนี้ เจ็ดโมงก็ยังไม่มีใครโผล่หัวออกมานะครับ ตกปลารออีกแล้ว อึบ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 แม่ติดไม้ อือ อือ อึบ อุ้ย แม็กซ์ โอเค ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอีกแล้ว เอ้ย ติดติดอะไรล่ะเนี่ย โบเกนซีดีนะครับ ซีดีเก่าเยี่ยม กูตกปลาได้ซีดีด้วย <laughs> เฮ้ย อะไรอีกเลยเนี่ย Broken Glass แว่นเก่าครับ เออเอาดี วันนี้ผมจะได้ขยะล้วนๆเลยหรือเปล่า โอ้โห แม่ง my god เออ ถ้าได้ขยะอีกทีไปที่อื่นแล้ว โอ้ เอา โจจาโคล่า เออดี ได้น้ำอัดลม ตรรกะแม่งสุดยอดมากนะครับ ตกปลาได้น้ำอัดลม <laughs> โอเค มีแม่น้ำไหมนี่ไงแม่น้ำใกล้ๆอยู่ข้างล่าง โอ้ยติดหิน อืม อืม ไป เรามาตกข้างล่างนี้ดีกว่า ดูซิว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า โอ้โอ้แม่ นี่ไงเจอแล้ว โซโล่แม่งกลางสะพานไปเลย จุ๋ม โอเค ก็ได้แต่รอรอรอนะครับ รอ เออ เดี๋ยวของเต็มอ่ะ ของเต็มนะครับ ก็ต้องนี่แดกโจจาโคล่าซะเลย อึ๊บ อันนี้ทิ้งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไว้ ไว้ได้ปลาก่อนค่อยทิ้งละกัน โอเค เอ้ย อือหือ อ้าว โอเค ฮิต อุ้ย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 โอเคนะครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหนีกูสิ เยี่ยมได้ตัวอะไรปึ๊บ ซันฟิช โอ้ได้ปลาปลาพระอาทิตย์เหรอ โอเค ไม่รู้นะครับว่ามันขายได้กี่บาทอึ๊บ ตกต่อ โอ้สี่โมงแล้วสี่โมงแล้วไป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 อืมแม่ไม่มีดอกไม้ให้เก็บเลยเหรอวะ ไม่มีเลยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะอุ๊ฟโอ้ ฮัลโหล สวัสดี supply shop เฮ้ฮอยหรือเฮ้ H A Y นะครับ หรือว่า H O Y หรืออะไรตัวอะไรวะน่ะ เออ เอาช่างหัวมัน ฮีเตอร์ โอ้รู้สึกว่าอันนี้เป็นของไว้ทำฟาร์ม ซึ่งผมก็ยังไม่มี ซื้อ โอ้โห ซื้อไม่ได้อีก Request Construction อ๋อ ต้อง ต้องมีคอกให้มันก่อนนะครับ เราถึงจะซื้อพวกนี้ได้ อืม โอเค เข้าไปในเมืองกัน หาแวะเก็บดอกไม้กลางทาง แล้วก็จะเอาไปให้สาวๆ แม่งไม่มีดอกไม้เลยแถวนี้ บ้านใครอีกล่ะ ไม่มีคนนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ เดินผ่านบ้านใครแม่งต้องเข้าบ้านนั้น <laughs> ไม่มีอีกแล้ว เฮ้ย ใครเนี่ย สวัสดีจ้า เพนนี่ โอ้ โอเค โอเค เพนนี่น่ารักดี มาทำอะไรแถวสุสาน เฮ้ย ซีเวอร์ ท่อระบายน้ำนะครับ มีอะไรหรือเปล่า is lock เออ ดี <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมนี้ล็อกนะครับ ไม่มีดอกไม้เลยแฮะ เอาปลาให้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมเอาพวกขยะไปขายในร้านค้าก่อนละกัน ขายได้เลยหรือเปล่าวะ หรือต้องโยนลงกล่องอย่างเดียว ไม่ลองไม่รู้นะครับ โอ้โอตะกี้เห็นอะไร ขายไม่ได้อ่ะ อืม ดี <laughs> อันนี้อะไร ไม่ใช่ เฮบอทเทสต้องการความช่วยเหลือ อืม หาคน เอาทองแดง ยี่สิบ ก้อนนะครับ ไปให้ จากคลิน ได้ตังค์สองร้อยยี่สิบ บาท อืม แล้วก็ได้แร่ไว้ด้วย อ้าว ตะกี้มัน ทางเข้าเหมืองมันปิดอ่ะ อ้าว รับ quest ไปก่อนแล้วกัน เห็นค่าเหนื่อยแล้ว รู้สึกว่าเราจะลงแร่ดีไหมเนี่ย ถ้าค่าเหนื่อยเราน้อยๆนะครับ ไม่แนะนำให้ลง เพราะแป๊บเดียวแม่งเหนื่อยแน่นอน <laughs> ไม่มีดอกไม้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไร สวนของชาวบ้าน เพราะ เพราะฉะนั้นนะครับ <laughs> เฮ้ย mix seed เอาแว่นทิ้ง เอาแว่นทิ้ง เก็บ mix seed ไปปลูก โอเค เยี่ยม เฮ้ย อันนี้อะไร is lock โอเค ล็อกก็ล็อก อันนี้อะไรอีกอะ โอ้โห มีแต่อันที่ผมไม่รู้จัก อันที่ผมสงสัยนะครับ ไหนต้นไม้มันโดนตัดหมดวะเนี่ย โอเค เราจะไปเหมืองรอบสอง ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้ ถูกแล้วนี่หว่า เฮ้ย หัว หัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยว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 ต้องเอาก้อนหินทิ้งซะเลย เก็บไว้นะครับ เฮ้ย ดาวขึ้นด้วยอะ ลีกนะครับ อืม เหมือนหัวหอมหรือเปล่า ใครเนี่ย ฟินสโตนเหรอ สแตงเจอร์ สวัสดี เออ เอา ว่าผมเป็นคนแปลกหน้าอีก เอายัง อือหือ แล้วมึงก็ปิดอยู่เงี้ยจะเข้าไปยังไง โธ่ เสียเวลานะเนี่ย เฮ้ย เจออีกแล้วนะครับ อันนี้อะไรอีก ผมต้องเอาซีดีทิ้งอีกแล้ว อืม เก็บอย่างเดียว กลับบ้านเรารักรออยู่ กี่โมงแล้วบ่ายสอง กว่าจะวิ่งถึงบ้านนี่ผมว่าสี่โมงห้าโมงพอดี กระรอก จับกระรอกได้ไหมวะ เฮ้ย ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอนี่อีก Inventory full full ตรงไหน โอ้ย โอ้ย มันฟูอ่ะ เอา เอา อืม ทิ้ง เยี่ยม ตะกี้ผมเห็นกระรอกขึ้นต้นไม้นะครับ อืม ไม่เห็นมีกระรอกเลย ของเต็มอีกแล้ว เก็บไอ้สองอันนี้ไม่ได้ <laughs> โอเค ทิ้งไว้นั่นแหละ ทิ้งไว้กลางทาง เออ ถึงบ้านสักที เอา เก็บไอ้พวกนี้ ลีก อืม เอา ทำไมปลานี่ขาย ไฟเบอร์นี่เก็บไป อืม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 อือกดผิดนะครับ แม่งกดให้ไปทีเดียวก็ เสร็จตั้งแต่แรกแล้ว โอเค เอาปลาใส่ถังไป ตุ๋ม น้ำลดแล้ว โอเคนอนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลดหรือยัง ซ้ำ <laughs> โอเค ตอนนี้สี่โมงเย็น เราเป็นเด็กดีนะครับ เรานอนแต่หัวค่ำ ไม่ใช่หัวค่ำแล้วแม่งหัววันเลย ไหนได้อะไร โอ้ ปลาตัวสามสิบบาทนะครับ โอเค แรกๆก็อย่างเงี้ย วันที่ห้า อืม ไก่บ้านผมก็ขันนะครับ ในเกมก็ขัน <laughs> อู้ มีอะไร โอ้ จดหมาย เดี๋ยว โอ้โห มีหลาย อะไรหลายอย่าง อืม เอา เกี่ยวกับโจจาคัสตอมเมอร์ ว้าว เก็บ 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 ไม่ใช่รดน้ำต้นไม้ เก็บ อืม อย่าเพิ่งรดสิ เก็บ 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 โห เอารถอีกแล้ว <laughs> ยี่สิบนะครับ ยี่สิบหัว ขายเลยนะครับ ตูม เรียบร้อย แล้ววันนี้เราไปซื้อ ซื้อหัวผักกาดมา อึบ มาปลูกต่อ ยี่สิบหัว หรือเราจะเปลี่ยนเป็นมันฝรั่ง ตังผมจะพอหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่รู้ โอเค ตะกี้ผมตกใจหลายๆอย่าง ดอน โอ้ ได้ตังร้อยหนึ่งด้วย เยี่ยม ไม่ลดน้ำ นี่กดนี่ กดนี่ บิวคอป อืม อีกนานนะครับ กว่าจะได้สร้าง เพราะมันใช้หลายบาทเหลือเกิน Lead Farming Level หนึ่ง อืม ต้องให้ Farming Level หนึ่ง แล้วก็ให้เรา อ่า คาบหุ่นไล่กานะครับ แล้วก็ไปหาอะไรทำรออีกตามเคย กว่ามันจะสี่โมงนะครับ กว่าร้านรวงมันจะเปิด เราจะได้ไปซื้ออันนั้นกัน ซื้อเม็ดผักมาปลูกต่อ ชึบชึบชึบ เหมือนเดิมนะครับ ค่าเวลา ตกปลา ตกขยะ ไม่ใช่ตกปลาหรอก แม่งได้แต่ขยะ อืม ขยะในมือท่านลงถังเถอะค่ะ อืม โยนเข้าไป ไม่รู้ขายได้ไม่ได้นะครับ โยนอย่างเดียว <laughs> เนี่ย ผมละลืมลืมสังเกตไอ้ใบไม้ที่มันปลิวไปปลิวมาเนี่ยมันอะไรซากุระหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ โอเคสามโมงแล้วร้านเปิดแล้ว โอ้โออะไรเอ่ย โอ้สวัสดี เดี๋ยวผมจะข้ามนะครับตรงนี้ อืมโจจานะครับอยากได้สถานที่แห่งนี้นะครับมา เหมือนประมาณว่าขอให้ลีวิสขายให้เขาขายให้โจจานะครับเพราะว่าจะทำเป็นวอลเฮาส์ โอเคเข้าไปข้างในกัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย อืม ลีวิสงง นี่อะไรเนี่ย อืม น่าวินเซนต์กับจัสนะครับน่าจะมาเล่นที่นี่ก็ประตูมันล็อกมันจะเข้ามาเล่นได้ยังไงล่ะโอ้ไม่ใช่แล้ว โอ้โอ้ เราเห็นอะไรนะครับ โบกไม้โบกมือใหญ่เลย วัดอะไร อ้าวแม่งหาย ตอนตะลุงหันไปแม่งหายนะครับ เป็นอะไร ถามเรานะครับไม่เป็นไรกูเจอไอเนี่ยตะกี้เนี่ย ทำหน้าสิ อืมเอา นั่นไงเจออีกแล้ว อืมเอา ตะลุงทำหน้าเบื่อ อืม โอเคไปตะลุงบอกไปหาข้าวกลางวันกิน อืมอ๋อแล้วก็อันล็อกแล้วนะครับเราสามารถเข้ามาในในที่นี้ได้แล้ว แปลก เดี๋ยวจะมาสำรวจทีหลัง ไม่ทีหลังละกูสำรวจเดี๋ยวนี้ <laughs> มีอะไรบ้างไหน กดไม่ได้บ้านหลังเล็กนี่เข้าไปได้ไหมไม่ได้ ไม่มีอะไรแฮะ ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีไม่ขึ้นรูปมือ อืมโอ้โอ ภาษาต่าง ไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะครับแม่งภาษาต่างดาวแล้วแบบเนี้ย โอเคมีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่น่าจะมี ทำไมมันกว้างจังวะเนี่ย อู้ ตู้เซฟเหรอ ไม่ใช่ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไป กลับบ้านเรากันดีกว่า ไม่ใช่กลับบ้านสิ ต้องไปซื้อเม็ดพันธุ์ ผมเดินเลยมาไกลเลยเหรือวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ มันเข้าคัดซีนนะครับ ลืม <laughs> โอ้โอมีอะไรอีกแล้ว งูคัดทูชุบ อะไรคือชุบ ฟิชเชอร์แมน อืม เอา อ๋อ ชับหรือชุบนะครับ ไม่รู้ รู้ รู้ รู้แต่มันเป็นปลานะครับ เอาได้ตังค์ร้อยหนึ่ง เอารับไปงั้นๆแหละ ไม่รู้ว่าจะไปทำหรือเปล่า วันนี้ก็ นี่ไงกระเป๋า กระเป๋าแม่งสองพันนะครับ ตังค์ผมมีสี่ร้อย อ่า ไอ้นี้อีกยี่สิบอัน ยี่สิบคูณยี่สิบ สี่ร้อยพอดีนะครับ ตังค์แม่งหมดเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ โอเค อืม แวะไปตกปลาก่อนนะครับ เผื่อจะได้ช้ำหรือชุบหรือแชมป์อะไรนี่แหละ <laughs> แล้วค่อยกลับบ้านไปปลูกผักต่อ ตอนนี้เพิ่ง สิบเอ็ดโมงเช้า อ่า โซโล่แม่งตรงนี้แหละ เร็วสิ โอ้โหเฮ้ย รอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้โห ไม่ทัน เอามือออกจากเมาส์แป๊บเดียวเอง ไม่กอด เฮ้ย หอย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โคเคิล เฮ้ย ไส้เดือน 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 ชึบ เอ้า ได้ก้อนหินนะครับ ไม่กอด โยนทิ้งไปได้ไหมเนี่ย อ้าว ว่าไง อืม เอา ขี้เกียจคุยกับมันนะครับ ตกปลาต่อ เยียบย้อย อึบ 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 อย่า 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 แม่งการตกปลานี่มัน เกมนี้มันยากจังวะ เออ โอเคได้ ชึบ ซาดีนนะครับ ไม่ใช่ชุบ ไม่ใช่ชับ ได้มาปุ๊บขายปั๊บ อืม เท่าไหร่ไม่รู้ ลืมนับ ลืมดู โอเค วางมือไม่ได้ นั่นนั่นนั่น โอ้โห ได้ซีวีดนะครับ ได้สาหร่าย โอ้ my god โอ้โห แม่งมีสาหร่ายด้วย โอ้ย นี่ขายได้นี่หว่า ห้าสิบบาท เคนะครับ แจม โอ้โห ไอ้พวกนี้ขายได้เยี่ยมไปเลย อืม เอา เราก็มาตกปลาต่อ แม่งบ่ายโมงแล้ว อืม ไม่ติด อึ๊บ ฮิต โอเค มา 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 เออ เอออย่างนี้แหละสบาย ชึบ เรียบร้อยนะครับ ได้อะไร เฮอร์ลิงนะครับ โอเค เอา กลับบ้านดีกว่านะครับ บ่ายสองแล้ว ทางไหนวะ โอเค ทางเดิม แม่ มาเที่ยวทะเล มาเจอเปลือกหอย เจออะไรนี่ก็เก็บไปขายได้นะครับ เพิ่งรู้นะเนี่ย ดีแฮะ อู้ สวัสดี อะไรเนี่ย แซมนะครับ แม่งผมอย่างกับโงกุล <laughs> Good to meet you อืม เอา อืม Good to meet you too โอเค อันนี้ฟาร์มหรือเปล่าวะ เฮ้ย บ้านหลังนี้เราเคยเข้าหรือเปล่า ล็อก อืม เอา ไม่เข้าก็ได้ อืม ก็เข้ามาในสวนอันรกรุงรังของเราอีกแล้วนะครับ ผมละขี้เกียจถากถางมัน แม่งเหนื่อยง่ายชิบหาย แล้วตอนนี้เราก็ต้องมาปลูกผักกันต่อ เดี๋ยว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  อืม โอเคนะครับ ปลูกผักกันต่อเลย ยี่สิบ โชโชเช โชเช เอา อันไหนรดน้ำไว้แล้วก็ไม่ต้องรดดีแฮะ โอเคนะครับ รดน้ำทีนี้ อือ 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 เอา รดมันลงไป อือ อือ อืม ไอ้ฝักบัวนี่ดีนะครับ แม่งลดได้เยอะดี สี่โมงเย็นแล้ว นอน มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ ได้เงินจากการขายของเท่าไหร่ เดี๋ยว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 เอาปลาไปขายด้วยซะเลย ถ้างั้น โยนมันลงไป โยน นี่ โอเค อืม ซีวีดก็เก็บไว้นะครับ เผื่อมีประโยชน์ โอเค ยัดลงไป โอเค yes เยี่ยมนะครับ เลเวลหนึ่ง farming แล้ว อ่า คราวนี้เราก็สร้างหุ่นไล่กาได้ แล้วก็สร้างปุ๋ยได้นะครับ โอ้โห แล้วทำไมกูเพิ่งสร้างได้ เวรกรรม ถ้าสร้างได้เร็วก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเอาปุ๋ยไปใส่พื้นก่อนปลูกต้นไม้ได้ อ่า โอเค เราจะได้กระตังเท่าไหร่ อู้ เจ็ดร้อยเลย กับขยะอีก สามสิบ บาท <laughs> ก็โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับ อืม <laughs> ขยะแม่งศูนย์บาท แล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่เย่เย่
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.